เราบอกว่าบังคับการศึกษาภาคบังคับเนี่ยอยู่ สิบสอง ปีเนี่ย คิดว่าโรงเรียนนี่น่าอยู่ไหมถึง สิบสอง ปีเนี่ยถ้าเด็กเข้าไปอยู่ในระบบโรงเรียน
เออ
สิบสอง ปีเลยเนี่ย
ความจริงในส่วนของของพรรคเนี่ย ไม่ได้สนับสนุนการศึกษาบังคับ สิบสอง ปี แต่พูดถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งเป็นหน้าที่รัฐที่ต้องจัดให้ สิบสอง ปี และกรอบที่เราคิดว่าการบังคับ เก้า ปีเนี่ยยังยังอยู่ในภาวะซึ่งสอดคล้องกับหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ ทั้งในเชิงสังคม และก็ในเรื่องของระบบการบริหารจัดการด้วย ความจริงคำว่าการศึกษาภาคบังคับก็ก็อยากจะต้องหยิบยกขึ้นมาเหมือนกันว่า เอาเข้าจริงๆเวลานี้เนี่ยที่บอกว่าบังคับเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ยเอาที่ว่ากันเนี่ยนะครับผิดกฎหมายก็กฎหมายประถมศึกษาในปัจจุบัน มันบังคับใช้กันอย่างนั้นจริงหรือเปล่า และเราได้อะไรจากการที่สมมุติจะไปบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังคือไปปรับหรือไป ลงโทษผู้ปกครอง
เราถามจริงๆโรงเรียนเนี่ยคือของดีที่ต้องไปบังคับคนอื่นเขาป่ะเพราะปกติผมเห็นของดีอะไรเนี่ยชาวบ้านแย่งกันน่าดูเลยแต่ที่ชาวบ้านไม่อยากให้ลูกไปเรียนเนี่ยมันมันดีจริงหรือเปล่า
อาจารย์ต้องดูนะครับว่า ผมผมต้องเรียนสองประเด็นก่อนนะครับ ประเด็นแรกก็คือถ้าถ้าจะดูกฎหมายการศึกษาแห่งชาติเนี่ย เราเขียนเอาไว้ค่อนข้างชัดว่าเวลานี้การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดในโรงเรียนในสถานศึกษาอย่างที่เราเข้าใจกันเสมอไปแล้ว
ครับ
จะเห็นว่าในพรบฉบับใหม่เนี่ยได้เปิดโอกาสแล้วที่จะให้ครอบครัวชุมชน องค์กรสถาบันต่างๆเนี่ยเสนอรูปแบบของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่แตกต่างได้ เพียงแต่ว่ามีตัวที่กำกับเอาไว้ก็คือหลักเกณฑ์หรือกฎกระทรวงที่จะต้องไปประกาศนะครับแล้วก็การจัดการศึกษานี้ก็ยังต้องอยู่ภายใต้ของการกำกับดูแลในเชิงมาตรฐานเพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือว่า เราไม่ควรจะตามกรอบพรบใหม่เนี่ยไม่ไม่ต้องไปคิดว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในโรงเรียนในรูปแบบมีมีสูตรสำเร็จว่าโรงเรียนหน้าตาอย่างนี้ห้องเรียนหน้าตาอย่างนี้ต่อไปข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่า จะไปพูดว่าถ้าของดีไม่ต้องบังคับหรือไม่ต้องชี้นำเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้เสมอไป นะครับแล้วก็ต้องต้องยอมรับว่าการตัดสินใจโดยเฉพาะสำหรับเด็กและเยาวชน
เพราะอะไรไม่เพราะอะไรถึงใช้ไม่ได้เป็นเพราะชาวบ้านไม่มีขาดเหตุขาดผลของดีแต่ไม่รู้จักของดีหรือหรือเป็นเพราะอะไร
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับผมคิดว่าเงื่อนไขข้อจำกัดทางเศรษฐกิจหรือทางสังคมก็ดีเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของครอบครัวและกรณีนี้การตัดสินใจเนี่ย
ก็จัดการการศึกษาให้เขาเขาจะเรียนไม่เรียนก็ทำไมต้องไปบังคับเขาล่ะถ้าเขาตัดสินใจได้จัดให้ฟรีแล้วไม่เรียนก็ต้องก็ต้องปล่อยเขาหรือเปล่าถ้าเป็นของดี
ผมผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มองการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าเราจัดแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์เฉพาะตัวผู้เรียนเท่านั้น การศึกษานี่เป็นกิจกรรมทางสังคมด้วยนั้นการที่มีคนที่มีระดับการศึกษาขั้นต่ำระดับหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นตัวเสริมให้สังคมเนี่ย มี ความก้าวหน้าหรือว่าสามารถที่จะรักษาความสมดุลได้ผมผมยกตัวอย่างนะครับความจริงถ้าเราพูดถึงการศึกษาภาคบังคับเก้าปีแล้วทำเคร่งครัดคือบังคับกันจริงๆเนี่ย ปัญหาเรื่องแรงงานเด็กกับเรื่องโสเภณีเด็กก็ลดลงไปครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องความเป็นจริงนะครับผมผมไม่เชื่อหรอกว่า ถ้าอาจารย์จะบอกว่าเขาตัดสินใจได้อยู่แล้วเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราคิดว่าเขาตัดสินใจถูกต้องไหมในสภาพที่เกิดความเป็นจริงขึ้นมาว่ามีการเอาเด็กไปใช้แรงงานในวัยที่ไม่เหมาะสม
อันอันนี้เป็นเป็นการนั้นหรือเปล่าเป็นพรบบอกอย่างนี้จะใช่หรือเปล่าอยากจะถามว่า
อาจารย์ คือ
คือถ้าต้องการก็จะให้ โอกาส ที่จะสามารถศึกษาได้ถึงสิบสองปีอย่างนั้นหรือเปล่า
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับอาจารย์ครับในประเด็นนี้เป็นถือเป็นประเด็นที่มีสาระสำคัญอยู่มากและกระทบกระเทือนประชาชนเป็นกฎหมายที่กระเทือนประชาชนล่ะประชาชนอยู่อยู่สบายไม่ได้จากกฎหมายนี้ปัญหาประเด็นที่ว่าคำถามที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเริ่มจากคำถามแรกว่าสิบสองปีโรงเรียนดีหรือเปล่าผมอยากจะเรียนว่าส่วนนี้เนี่ยผมเรากำลังพูดถึงนโยบายพรรคการเมืองกันอยู่นะครับผมจะขอนิดเดียวว่าในส่วนของนโยบายข้อสี่เกี่ยวกับเรื่องนี้เราพูดถึงโรงเรียนสถานที่เรียนเราวางไปที่วัดสถานที่อื่นๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราระบุไว้ในตอนสุดท้ายว่าการพัฒนาห้องสมุดให้เป็นแหล่งข้อมูลทางการคือการให้เรียนเองตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นทำให้มีสีสันการเรียนนอกห้องเรียนผมว่าหลังจากตอนนี้ไปเนี่ยจะมีความสำคัญมากขึ้นประเด็นเรื่องสิบสองปีครับ
อืม
เรื่องการบังคับเนี่ยผมมองว่าโดยหลักของถ้าเราจะมองจริงแล้วเรื่องนี้บังคับใคร เป็นการบังคับรัฐด้วย
ที่จะต้องจัด
บังคับรัฐที่ต้องจัดการศึกษา
ให้เขา
ตามหมวดห้าใช่ไหมครับ
แล้วบังคับเขาต้องเรียนด้วยไหมครับ
แล้วบังคับเขาต้องเรียนมันเป็นบังคับคือพวก
มันมันต่างกันนะครับคำคำการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยสิบสองปีที่พูดนี่คือการบังคับรัฐ แต่ว่าถ้าใช้คำว่าการศึกษาภาคบังคับตามความหมายที่เราเข้าใจกันมาตลอดก็คือว่าถ้าผู้ปกครองไม่ส่งนี่มีความผิด
อืม ไม่ส่ง
มีความผิด
ตามกฎหมายประถมศึกษานะครับ
ตรงตรงนี้จะเป็นเป็นประเด็นที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราพูดถึงการบังคับบังคับทั้งรัฐบังคับทั้งประชาชนในในในลักษณะพื้นฐานสิบสองปีที่ว่าประเด็นที่สำคัญเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะมันจะเริ่มมีรายละเอียดแล้ว
ครับ
รายละเอียดสมมุติว่า ปัญหาคือรัฐมีศักยภาพพอหรือเปล่าเพราะว่าถ้าบังคับประชาชนว่ามีความผิดเนี่ยส่งลูกไปเรียนในขณะที่เขากำลังต้องการลูกไปช่วยเลี้ยงน้องเพื่อตัวเองจะได้ออกไปทำงานทั้งสองคน
ทำงานครับ
คุณจะทำอย่างไรตรงนี้หรือในพื้นที่
เออ เพราะว่าเขาถึงอายุที่เขาใช้แรงงานได้แล้วด้วย
ใช่คือ
ในในช่วงหลัง
คือถ้าเรามองจากลักษณะสังคมที่ว่ามีความพร้อมแต่ที่ไม่พร้อมมีอยู่เยอะตรงนี้จะเป็นข้อจำกัดของการปฏิรูปการศึกษาที่จะต้องหากันต่อไปอย่างในสังคมทางภาคใต้สังคมมุสลิมนะครับอายุขนาดนี้เนี่ยต้องแต่งงานหมายถึงว่าอาจจะแต่งงานได้ตามตามลักษณะของทางอิสลาม
ๆครับ อีสานว่าไง
ขอขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดนึงก่อนที่จะเลยไปไกล
สสขจิต
ตอบคำถามของอาจารย์ก็คือว่า โรงเรียนจะดีหรือไม่ถึงจะไปบังคับเขาว่าการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบสอง ปีเนี่ย คืออยากตอบอาจารย์อย่างนี้คือต้องมองทั้งหมดทั้งชุด นี่นี่เรากำลังปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบเช่นแบบของการเรียนมันก็เปลี่ยนไป เช่นบอกว่าในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย ตามอัธยาศัยนี่เป็นเรื่องใหม่ คือแล้วแต่คุณสนใจจะเรียน แปลว่ายังไง พร้อมกันนั้นเราก็ระบบที่บอกว่านโยบายพรรคชาติไทยบอกเด็กเป็นศูนย์กลางนี่คือคือหัวใจที่เขียนพระราชบัญญัตินี้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้น ฉบับนี้นะฮะผู้เรียนเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะเรามีกฎหมายเขียนหลายมาตราบอกว่าคนบุคคล ครอบครัวสถาบันศาสนา
ครับ
แม้แต่สุดท้ายนะฮะ รัฐหรือเอกชนหรือสุดท้ายสถานประกอบการนั่นหมายถึงห้างหุ้นส่วนบริษัทจำกัดอะไรเนี่ยสามารถจัดการศึกษาได้หมด
ครับ
แล้วอยู่บนปรัชญาที่ว่าคนที่เรียนจะต้องเรียนให้เก่ง ให้ดีแล้วมีความสุข คือวันวันนี้เราเห็นคนเก่งไม่มีความสุขก็เยอะนะครับ
ในช่วงตรงนี้
ทำไมเราถึงต้องบังคับ เก้า ปีทำไมเราถึงต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบสอง ปี จุดสำคัญก็คือต้องการที่จะชี้ให้เห็นถึงคุณภาพของพลเมืองครับ
อืม
การศึกษาการขั้นพื้นฐานเนี่ย
มันก็มั่นใจว่าโรงเรียนเป็นของดีจึงบังคับคนมาเอาของดี
เราต้องปรับครับเราเราต้องปรับคือตอนนี้เราไม่ยึดอยู่ตรงตรงที่เดิมเราไม่มองภาพนี้แล้วเราจะต้องต้องปรับทั้งระบบครับ
อ๋อ จะปรับโรงเรียนให้มันดีเพราะฉะนั้นจะบังคับคนให้มาเอาของดี
ฮะปรับทั้งระบบ ครับ